ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามารู้จักนะครับ คุณนิโคลัสนะครับนิโคลัสที่นะครับ คิดค้นนะครับหรือนะครับ คิดในเรื่องของ Pi Network นะครับขึ้นมาให้กับชาวโลกนะครับนี่ครับผมพามาดูครับสืบค้นง่ายๆเลยนะครับพิมพ์เข้าไปใน Google ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาครับเนี่ยหน้านี้เลยครับเนี่ยเลือกเลยเลือกหาได้เลยครับเลื่อนหาได้เลยครับ นี่ครับกดเข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเราคนไทยไม่แข็งแรงเรื่องภาษาอังกฤษอ่ะเดี๋ยวผมได้แปลไว้ให้นะครับผมขออนุญาตมาหน้านี้แล้วกันนะผมแปลไว้ให้นะครับ ทำการแปลไว้ให้ระดับหนึ่งนะครับอันนี้นะหน้านี้นะคุณนิโคลัสนะผมค้นหาในในพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลยนะครับตัวนี้นะนิโคลัสหน้าตรงนี้นะครับเขาเป็นใครนะครับอ่ะดูหน้าที่สองอันนี้ครับวิธีการแปลนะครับให้กดค้างที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับอ่าปุ่มย่อหน้าจอตรงนี้ครับหลังจากนั้นให้เลือกนะครับอังกฤษไทยเลือกอังกฤษสลับไทยดูครับหลังจากนั้นก็ให้กดที่วงสีฟ้าได้เลยครับทุกอย่างก็จะโดนแปลนะครับโดนแปลมาเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้ก็อ่านกันดูนะครับผมคงไม่อ่านให้ฟังนะครับนี่พามาดูครับพามาดูครับดรนิโคลัสนะครับอ่าตรงนี้ดูหน้าที่สามครับอ่าตรงนี้ครับก็แปลให้เรียบร้อยแล้วครับเป็นหน้าที่สามเห็นไหมครับก็ทำการแปลนะครับอ่าหน้าที่สี่ครับอันนี้คือรูปของท่านนะครับดรนิโคลัสนะครับอ่านี่หน้าที่สี่นะรอเราเอาการเลยครับเป็นชาวสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาโอเคนะไปต่อเลยครับหน้าที่ห้า เนี่ยหน้าที่ห้าเนี่ยเราสามารถเข้าเช็คข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ผมวงแดงไว้เนี่ยทั้งหมดเลยนะกดเข้าได้เลยกดเข้าได้เลยนะแต่ตอนนี้เรากดไปไม่ได้เพราะนี่มันเป็นภาพนิ่งอันนี้มันเป็นภาพนิ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจะพากลับไปกดให้ดูนะครับผมก็จะกลับไปที่ Google นะครับ แล้วก็เลื่อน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 ลงไปเนี่ยครับอ่ะจะดู White Paper คุณก็กด White Paper จะดู Support อ่ะคุณก็กด Support จะดู Team Service จะดู Safety Center คุณกดได้หมดเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกด White Paper ดูครับ กดตึ้งเข้าไปก็พาไป White Paper เห็นไหมครับเขาก็จะบอกหมดเลยเห็นไหมนี่เราก็แปลได้นะครับอย่าลืมนะแปลคุณมากดสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับคุณก็แปลได้ อ่ะลองดูนะอันนี้จะกดอะไรครับกดตัว ทีมนะ team service อ่ะลองกดดูครับ team service ก็จะมีนะครับทีมนะครับอ่าตรงนี้นะครับใครที่ต้องการ นะครับสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม นะครับข้อมูลเพิ่มเติมของตัว Pi Network นะครับก็สืบค้นได้นะครับช่องทางง่ายๆนะครับเพราะโลกมันเปิดกว้าง Pi Network นะครับย้ำนะเกิดมาห้าปีแล้วนะครับขุดทำการขุดกันมาห้าปีแล้วตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้านะครับเป็นโอกาสทองนะครับของคนที่นะครับมองหาโอกาสนะครับส่วนเรื่องราวของ Pi Network นะครับจะดีอย่างไรหรือไม่ดีอย่างไรคุณสามารถสืบค้นได้ครับแต่ในส่วนของผมนะครับผมมองเห็นโอกาสที่ไม่ต้องใช้เงินทุนใดๆนะครับแต่สามารถที่จะเข้ามาขุด พี ไอ นะครับแล้ว พี ไอ นี้ถามว่ามีโอกาสจะมาแทนเงินกระดาษเงิน fiat ในโลกนี้ได้ไหม มีโอกาสสูงครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงจะเป็นไปได้ไหม คุณก็เข้ามาศึกษา แล้วถ้าสนใจนะครับจะเข้าทีมร่วมทีมขุด พี ไอ ด้วยกันก็สอบถามผู้ที่แชร์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้นะครับ ในต่างประเทศในเวียดนามเขานะครับ ในอินโดนีเซีย ในฟิลิปปินส์ ในมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา และหลาย ๆ ประเทศในโซนยุโรปในอเมริกาอะไรต่างๆ เขาใช้งานกันแล้ว เขาสามารถใช้ พี ไอ ซื้อสินค้า ซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์กันได้แล้วนะครับ ส่วนประเทศไทยก็อยู่ในช่วงการที่จะเชื่อมต่อนะครับ ในการที่จะเชื่อมต่อ ผมเองก็ขุดมาได้นะครับ ขุด พี ไอ มาได้ประมาณเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี ไอ นะครับ ขุดมาประมาณ สาม เดือนเศษนะครับ สามสี่ เดือนได้ครับ แล้วนะครับ ตอนนี้เท่าที่นะครับเขามีการประชามติกันนะครับ พี ไอ คิดเป็นมีมูลค่านะครับ มีมูลค่านะครับประชามติของทั่วโลกนะครับ คิดกลมๆนะ กลมๆนะ ฟังดีๆนะ กลมๆ สิบเอ็ด ล้านบาทฝ่าๆนะครับ นะครับ สิบเอ็ด ล้านฝ่าๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือโอกาสนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ แล้วเข้ามาขุด พี ไอ ด้วยกันครับ ผมมามอบโอกาสให้แล้วครับ ส่วนใครจะฟ้าหรือไม่ฟ้าก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ สวัสดีครับ